ดูสิมิสซี่ มิสซี่ใกล้คลอดแล้ว นอนขดจะอาการแปลกๆเลยแหละ ตั้งแต่เมื่อวานร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว คือร้องแปลกๆ แล้วก็อยากแบบ อยากให้ใครมานั่งเฝ้ามาอยู่ด้วยนะ ถ้าเราเดินอยู่ข้างนอกนางก็จะเดินไปตาม แล้วก็เดินกลับมา อยากจะให้มานั่งเฝ้านางอยู่อย่างนี้แหละ ใกล้จะคลอดแล้ว วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละ คอยติดตามชมคลิปนะคะ สาวน้อยมิสซี่แมวท้องแรก แมวเบงกอลท้องแรก มิสซี่เขาจะใกล้คลอดแล้วนะ เขาจะนอนขด แต่เขาก็ไม่อยากให้ รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้หมูกรอบเข้าใกล้นะ เนี่ย แต่ถ้าพ่อเขาอยู่นะ เขาจะไม่ให้หมูกรอบมาใกล้มิสซี่เลย ทีนี้คือพ่อเขาไปทำงาน เผื่อเขาจะอยากมาให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจกัน เดี๋ยวมิสซี่ก็คลอดแล้ว อาการมิสซี่เริ่มแปลกๆ แต่เมื่อวานร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแบบ ร้องแบบมีเสียง ปกติเขาไม่ค่อยร้องแบบมีเสียงดังไง ร้องแต่เมื่อวาน แล้วก็เขาก็ชอบมาอยู่ในกล่องนี่แหละ พ่อเขาก็เตรียมให้ ตอนแรกจัดไว้ใต้เตียง ทีนี้มาไว้ในห้องนี้ แล้วถ้าเผื่อเขาเดินออกไปข้างนอกเนี่ย เขาจะแบบ จากนอกห้องนี่แหละ เขาก็จะแบบเหมือนอยากให้คนมานั่งเฝ้า แล้วก็เจอคนก็จะเจอเราก็จะเดินนำหน้า แล้วก็เข้ามานอนในกล่องให้นั่งเฝ้าแบบนี้แหละ ดูเจ้าหมูกรอบทำอะไรเขาอะ เดี๋ยวมิสซี่ก็คลอดแล้วลูก หรือว่าคลอดละ เนี่ย ทำความสะอาดให้ก่อน แต่ตอนคลอดก็คือ ตอนคลอดคงให้หมูกรอบไปอยู่ห้องอื่น ล็อกประตูไว้ไม่ให้หมูกรอบเข้ามา ป้าหมูกรอบให้มิสซี่พักผ่อนลูก ไม่ให้อยู่ด้วยนะ แม่ไม่ให้หมูกรอบอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมิสซี่จะคลอดลูกอะลูก อย่ามากวนเขา ให้เขาพักผ่อน เดี๋ยวมาต่อคลิปกันดีกว่า อันนี้เอาไว้แค่นี้ คงจะอยู่แบบนี้อีกนาน แมวใกล้คลอดแล้ว มิสซี่ใกล้คลอดแล้ว อาการแปลกๆ แต่เมื่อวานละ ส่วนเจ้าหมูกรอบก็สงสัยมาให้กำลังใจ อันนี้พ่อแมว พ่อแมวแม่แมว มากรอบออกมาลูกมา ออกมา ให้มิสซี่พักผ่อน ให้มิสซี่พักผ่อนนะ มิสซี่เขาอาการแปลกๆ นอนขด แม่ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา นี่แหละพ่อแม่แมวเขาแหละ ชวนไปข้างล่างนะ ชวนไปข้างล่างก็ไม่ยอมไปนะเจ้าหมูกรอบ เดี๋ยวต้องอุ้มลงไปละ นอนเฝ้ามิสซี่อย่างเดียวเลย